สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากาลปพฤกษ์ค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพามาชมเจ้าตัว Ranger WILDTAK 6AT คันนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,094,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าในส่วนของ ส่วน Ranger ตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างค่ะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าสีกาไฟค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นไฟหน้า LED มาพร้อมปิดเปิด ไฟหน้าอัจฉริยะค่ะ และส่วนด้านล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนชิ้นแรกของด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ มาพร้อมกับยาง 255/65 R18 นะคะ โช้คของเรานะคะจะเป็นโช้ค monotube ค่ะ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังค่ะ มาดูกันนะคะว่าส่วน มีอะไรอีกเพิ่มเติมอีกมาบ้าง ในส่วนของหลังคาของเรานะคะ ก็จะมีราวหลังคาค่ะ ที่เป็นสีเงินค่ะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ แล้วมาพร้อมกับ roll bar สวยๆกับติดตั้งจากโรงงานมีการรับประกันถึง 150,000 โลค่ะ มาในส่วนด้านหลังของเรานะคะ ในส่วนด้านหลังของเรา ฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงค่ะ สามารถยกได้แบบสบายๆ มาพร้อมกับกล้องมองหลัง ที่เวลาถอยหลังสามารถมองเห็นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของ กันชนนะคะ ก็จะเพิ่มเติมด้วยเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดค่ะ พากันมาดูนะคะว่าภายในของเรา สวยแค่ไหน เอกลักษณ์ของตัว WILDTAK ของเรานะคะ ก็จะเดินได้ด้วยสีเหลืองค่ะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะ แล้วส่วนเบาะของเรานะคะ ก็สามารถ ปรับทิศทางได้ถึง 8 ทิศทางค่ะ เบาะของเราก็จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็เดินได้ด้วยสีเหลืองเช่นกันค่ะ หน้าจอ Sync 4A ของเรานะคะ จะมีประมาณ 12 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ตัวเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ ตัวเชื่อมต่อบลูทูธแล้วสั่งงานด้วย เสียงกับ Sync 4A เป็นยังไงคะตัวเจ้าตัว Ranger WILDTAK 6AT คันนี้นะคะ ราคาของเขาเหมือนที่ตุ๊กตาบอกไปต้นคลิปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ใกล้เปิดเทอมแล้ว ใครที่อยากได้ รถไปรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ มาเลยค่ะ มาซื้อคันนี้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆ พิเศษพิเศษของตุ๊กตาค่ะ เงื่อนไขของเรานะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 25%ผ่อน 0% 4 ปี หรือส่วนลดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไงมาเจอกันที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาพร้อมดูแลให้ค่ะ บ๊ายบาย